ยี่สิบบาทแซ่บบ่โจ
สิบประมาณสิบบาท
เพราะมันขึ้นราคาได้สิบบาทเขาบ่ขายกันแล้ว โจใส่ปับปับปับเส้นเบิดก่อนน้ำมันสิกินเส้นก่อน น้ำกินทีหลัง <laughs> นึกถือว่าบ่กิน
เนาะคือต้องส่องครับ
อืมเมื่อเก่า ถุงหนึ่งไปจับ
เราก็เห็นอะไรไหม
ถุงเก่าสองบาทมันของมันถอด
เอาตอนก็เห็น ไม่จะอาบน้ำเนี่ย
อาเจมขึ้นอาบลูก
ได้ตัวรับทุกมาอาบน้ำ
ไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำ โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย
ครับกินข้าวร่วมกันครับ
ปั้นอยู่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วกับแป้ง
นี่แหละ
กินแล้วแข็ง
มันอะไรต้องออกมัน รถ มันมาคือเป็นบ้าน
มีระเบิดที่รู้เองว่า
ความเนอะอืม
อืม